เราจะไปดูตรงไหนก่อนดี สวนตะบองเพชรนะ
อุ้ยกระบองเพชรถ้าไปออกมา น้ำเขาแข็ง
น้ำแข็ง เหมือนพลาสติกเลย ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆเหมือนพลาสติก
อันไหนใหญ่สุด ตัวไหนใหญ่สุดอันนู้นเหรอ
อันนู้น
โอ้ใช่
แต่อันนู้นน้ำแรงมาก
ใหญ่
วองเพชรอันนี้สวยจัง
สีเลย
วองเพชรนี่ขี้ ขี้ โอ้ทำไมตายล่ะ
อืมไม้เหี่ยวตาย
ตายแล้ว หืม อันนี้สูงจัง อืม
ต้นนี้ดีนะ
ต้นนี้เหรอ มีน้ำเหรอ กินได้ไหม
ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่รู้อ่ะเอาไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่า
ระวังนะ ทิ่มแล้วเจ็บปวด นี่สีเหลือง เฮ้ยอันนี้มีรูปตัวเล็กๆด้วย สวยนะ
ใช่ไงมันงอกมาใหม่
อันนี้นิ่ม นิ่มอ่ะ นิ่มไหม
ป้าก็ลองรูปตรงนี้สิ ตรงเนี้ย
ต้องรูปเบาๆ
แต่ว่าอย่าแรงเกินนะเดี๋ยวมันเจ็บ เดี๋ยวทิ่มทุบ
ยิ้มจึ๊กเลย ต้นไม้นี่เหมือนอะไรคะเนี่ย
เหมือนมันเล็บยาว
นี่หนามมันเนาะ
ป้านทำไมหนามมัน
มันแก่นะ
หนามมันนุ่ม
เป็นสายพันธุ์เหรอ
หนามมันแบบ เนี่ยงอง่ายมากเลย
เหมือนเป็นใบนะ
อืม
เป็นลูกบอลเลยอ่ะ
มันเป็นขนเลยเนี่ย
ป้านี่ก็คือหนามมัน
อ้าวอ้าวอ้าว
ป้า ป้าอันนี้คือหนามมันนะ
จับมันแรงทิ่มเอามันมีหนามมันมีหนามเบาๆนะมันทิ่ม
หนามอยู่ข้างใน มัน มันซ้อนอยู่ข้างใน
ดูนี่สี่ ดูนี่สี่
โหกลมอันนี้กลมมากเลย
อ๋อ
มีพระไง
ป้าถ่ายไอ้ถ่ายให้แม่หน่อย
เนี่ยหนวดหนวดฤาษีอะ
เดินกันไปเดินกันไป
เหมือนที่บ้านเราอะ
เฮ้ย ป้าเจอไดโนเสาร์ด้วย
ไหนไหน
อยู่ข้างล่าง
พันธุ์อะไรตัวเนี้ย
ไม่รู้
อ่ะหนูมาตรงนี้ก็ได้มาอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ใช่
นี่นี่พันธุ์ซันตาคลอส
ทำไมอันนี้เหมือนต้นมะพร้าวเลย
อืม
คล้ายๆต้นมะพร้าวเลย
ใช่
แม่แพนด้าอยู่นู้น แพนด้าแพนด้าแพนด้า
ไหนแพนด้า
นู่นน่ะแพนด้าหันหลัง
อ๋อ มีแพนด้า
อ๋อไปถ่ายกับ
ปิน
น่ะแม่น่ะแม่น่ะ
ไม่อะไรฟิลิปปินส์เนี่ย
ฟิลกรรม
ไม่อยากเข้าไปนะของไหม กัดปะ
ให้กันนั่นคือของปลอมแต่ถ้ามันคือของจริงถูกมือขาดอ่ะ อีกแล้ว ไดโมกิซอรัส
อะไรนะ
ไดโมกิซอรัส เนี่ยไดโมกิซอรัส
อืม
อยู่ประเทศอะไรเนี่ย
นี่ธงประเทศอะไร
เนี่ย ไม่รู้
นึกไม่ออกเหมือนกัน
อีบนโลก ไปไป นี่มันนอน
อะไรนะ
ทำไมตัวนี้มันนอน
ตัวนี้ ตัวนี้มันนอนอ่ะ มันง่วงเลย
เนจูดวิน แรปเตอร์
อ๋อ
เนี่ยตัวที่มีปีก มันไม่มีฟันแต่มันคือสัตว์กินเนื้อ
มันเป็นเหมือนนกนะ
ใช่มันคือนกไดโนเสาร์ ไดโนเซฟาโลซอรัส นี่ชื่อมันอ่านได้เลย
อ่านว่าอะไร
ไดโนเซฟาโลซอรัส เออนั่นแหละ
คอยาวจริง
ก็ยาวแต่มันเป็นสัตว์กินเนื้อไงเอวี่ไมมูน เนี่ยชื่อแปลกจังเลย
อันนี้เป็นนก
เอวิไมมุส
เอวี่ไมมูนอ่ะ อ๋ออ่านผิดพลาดทีไม่ใช่จัดเป็น นี่เมนะพีดัสประเทศอะไรอ่ะ โอ้ไม่ไม่
ไม่รู้จัก
เทชีแรปเตอร์
เทซีแรปเตอร์
เทชี เทชีแรปเตอร์ อ่ะอ่านให้หน่อย
เพทิฮิสทริก
อะไร เออ
แผล แผล ใช่ป่ะ
ไม่รู้ พระอ่านให้หน่อย
แผลทีฮิสตริก
แพร
แพลแพลที
แพร
ฮิส
อ่านภาษาอังกฤษสิ พาจีฮิสตริก
แพรทีฮิสเทค
แพลทีฮิสสิ
คลิกคอควายนั่นน่ะนี่คอควาย
เทค
ทริกส์
นะมีแต่มอยอ
แม่ดูดิ มันแปลกมากเลย
คลิก
อ่ะฟ้าดูให้หมดทั้งตัวขอถือหน่อย นี่ดูดิ โอ้ ตัวตัวมันนอนอยู่อ่ะ
อืม
ทำไมมันต้องคานแบบตัวนอนนอน เว็บ เว็บเปอร์สอรัส
เวฟเวสเปอร์ซอรัส เยอรมันใช่ไหม
ซีซูรัส
ซีลูซูคัส
ดัต นี่มันดอเด็ก
จากประเทศอะไร
ประเทศจีนไง
ใช่เหรอ
อ้าวก็นี่ไงประเทศจีน อ่ะดูตัวมันให้เต็มทีดูดิ อ๋อ นี่ทางลงแม่ทางลง แม่คะนี่ทางลง ไปดูตัวนู้นก่อนดีกว่า
คลอดิปเทอริกส์
เฮอนาน
เหอหนานซอรัส
เฮอนานตอรัด
ชื่ออย่างนี้ต้องประเทศจีนแน่นอน กริฟเฟีย ลิงชิมแกงฟรี
ลิมชิงแกงสี
ช้างช้างอาร์ตช้างเรามาเจอช้างมา
ส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นช้างตัวใหญ่นะช้างคู่บ้านคู่เมืองนะครับขากลับมาก็สามารถไปเดินลอดใต้ท้องช้างได้นะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม
อ๋อที่เราเดินมาเมื่อเช้าไง
ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสกาล่าเธียเตอร์
เดี๋ยวกัน ช่วยน้องหน่อยช่วยน้อง โอ้อยู่ในธรรมชาติเลย เย้ ป่า
เวลาลงก็สไลด์ลง เหมือนขี่ควายอ่ะขึ้นไปแล้วต้องสไลด์ลง
เคยขี่อ่ะ
อืมไม่ใช่ ควาย นี่คือสวนกล้วยไม้ปะ
ใช่ เฮ้ยตัวอะไรอะเกาะกระแพงกบเหรอ
กบพิษ
กบพิษคืออะไร
สีเหลือง
เปล่า
ไม่มีพิษแต่ไม่ควรจับถ้าของจริงนี่เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นพืชกินเนื้อหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาบอกสับปะรดสี
เหรอ
อ่าไม่ได้กินเนื้อหรอก
บางทีเขาอาจจะรดน้ำแล้วน้ำอยู่ใน
ใช่ใช่น้ำมันขัง
ไม่ก็บางทีมัน
อ่ะอยากอยากถ่ายคู่กับช้างไหม
เฮ้ยมันกอดผมเนี่ย
นะ ถ่ายไหม ไม่ชอบถ่ายอ่ะ นี่นี่เต้นแล้วเต้นแล้วเขาเต้นแล้ว สวัสดีครับเลย อ่ะอ่ะไม่อยากถ่ายกับช้างอ่ะ ช้างตัวเนี่ยช้างตัวลูกรุ่นเดียวกับอาร์ตเลย
ไม่
อยากลองไหม
เอาสิไปไอ้เลย ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
แรปเตอร์
โรนัลโดแรปเตอร์ โรนัลโดเอ้ย ไดโนเสาร์นักบอลใช่ป่ะอาร์ต
โดไม่ได้โด
ก็นั่นแหละ
โดไม่ได้โด
ไดโนเสาร์นักฟุตบอล โรนัลโดแรปเตอร์
โรนัลโด
เอาโรนัลโดก็โรนัลโดเขาไม่มีไม้โท
เออ ดูได้สิมีไม่โทรไม่มีไม่โทร
ไม่มี
มาแลบอีกไหมคะ
นี่ไงเดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถ ขึ้นรถไปชมไดโนเสาร์กัน
ในระหว่างว่าที่พวกเขาวิ่ง
อุ้ยตัวนี้ไงที่โนบิตะเลี้ยงอ่ะ
เออใช่
ใช่
เหมือนของโนบิตะ
ถ่ายรูปอาร์ตอาร์ตถ่ายรูปเร็ว
แต่ที่โนบิตะเลี้ยงเป็นสีส้มมีลายแบบนี้แหละ
อืม
สอง
นั่งรออย่างนี้แหละ
นั่งรอนี่เลยครับ
รอรถมา
阿拉斯加เซฟารี阿拉สกาเลฟาซี
อาลาสกาเซฟอาลาสกาเลฟเอเซฟารี
กาไม่ได้กล้า
ปากกาก็ได้
阿拉斯กาอืม
阿拉斯加เซฟารี
ตัวกินพืชเป็นเป็นสัตว์กินพืชไดโนเสาร์ที่ที่ใช้หัวมงอ่ะในการต่อสู้
อ่าใช่ที่เอาหัวมง
หัวแข็งฮะตอนนี้
อุ้ยมีตัวนู้นด้วย
เนเนฟีเซ
ราท็อป
รา ตาท็อป ลองกินพืช โอ้ที่ตูดได้เลย ฮารอยอัฟโซล่ะ
<laughs>
ภูเขาไดโนเสาร์ ด้านในครับ เดี๋ยวรถจะจอดให้ลงถ่ายรูปนะครับ ด้านใน ตรงนี้สโตนเฮนจ์ครับสวนหิน จำลองจากประเทศอังกฤษ
โอ้ไดโนเสาร์ใหญ่มาก คอยาว
เดี๋ยวรถจอดให้ลงถ่ายรูปครับ ข้างในนู้นไดโนเสาร์เยอะเลยครับ เก้าร้อยกว่าตัวครับ ข้างในนู้น
เก้าร้อยกว่าตัว เก้าร้อยกว่าตัว
เยอะไหม
นี่กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุด
เก้าร้อยกว่าตัวเยอะ
เยอะมาก
ข้างบนจะเป็นตะบองเพชรหัวสีนะครับ
เฮ้ย
ด้านล่างจะเป็นแก้วมังกรนะครับ
อ๋อ
ใช้แก้วมังกรมาทำทำเป็นฐานครับด้านล่าง
อ๋อไม่ใช่ดอกเขา
ครับใช้ตะบองเพชรหัวสีต่อข้างบนครับ มีจำหน่าย
มันร้อง
มันเป็นยางม้า
มันร้อง
มันคือยาง
เสียงร้องเหมือนวัวเลย
มันคือยาง
เขาไม่ให้เข้า ตัวสูงด้วยตัวกินพืชใหญ่ที่สุด
นู่นนะบ้าป้ามันอยู่ข้างล่างนะเป็นฟอสซิล
ถ้า ใช่ถ้าเราอยากไปดูว่ามันชื่ออะไรเราต้องลงไปข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยป้าไดโนเสาร์กินพืชที่เป็นคอยาวเนี่ยมันมีหลายชนิดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ เห็นเห็น ตัวนี้ชื่ออะไร
อาแพโตซอรัส
ฮะ
อาแพโตซอรัส
อะแคตโตซอรัส
อาแพโตซอรัส ถูกไหมอ่ะดาไล ดาไลโอ
ไดรโอซอรัส
Dry dry
อ๋อไดโอซอรัส
dry โอ
ได
ตอนนี้เราจะเข้าสู่หุบเขาดินแดนไดโนเสาร์
อันนี้แบบหายไปไหนเป็ด เดน เดนโทซอรัส เดน
อืม
โทซอรัส แองดี แองดี อาจจะมามีของวงกตด้วยในที่ไหน น่าบ้าเสียงตัวนั้นน่ะ
อืม
แรปเตอร์ตัวนั้น นี่ไงไทแรนโนซอรัสเร็ก
มัน
ไทแรนโนซอรัสเร็ก
อืมเนี่ยมันออกจากไข่อะ
ก็คือกินเล็ก
เนี่ยฟักไข่ออกมาแล้ว
อืมร้อนมากเลยอ่ะ
อืมแล้วก็ข้างล่างตัวใหญ่อยู่ข้างล่างตัวคอยาวๆเอาไปดูตัวคอยาวกินพืช ว่ามันชื่ออะไร
ไอ้ตรงชื่อข้างล่างนี้มั้งไม่รู้
คุณมีเคยใหญ่
กินฟาง
ไปโนไปโนซอรัส ใช่ไหมที่มันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ว่ากิน ทีเล็ก
ดังนะดังนะ
บ้าเสียวอ่ะ
อ่ะเดินไป เดินไป เขามีรั้วกั้น <laughs>
อนุว่าตกเมื่อกี้
เขามีรั้วกั้น